ก็นะครับสวัสดีสมาชิกนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ท่านสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับในส่วนของช่องเลขแอปเปิลนะครับเราวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรากลับมาเจอกันครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายคนนะครับทักเข้ามาบอกว่า แอปเปิลนะครับฟันตรงให้หน่อยได้ไหมว่าเด่นเนี่ยนะครับตัวไหนที่มีนะครับโอกาสที่จะมามากที่สุดเนาะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับในเมื่อขอกันเข้ามาแบบนี้นะครับผมก็ต้องจัดให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นอีก นะครับ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรานะครับได้ รุ้นในส่วนของเรื่อง หวยลาวนะครับนี้เอาอีกแล้วนะครับ ซึ่งจันทร์พุธศุกร์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีหวยลาวเนาะแต่ว่านะครับใครที่อยากได้ในส่วนของหวยลาวเนี่ยนะครับในส่วนของเรื่องหวยคำนวณนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้ทาง แอท ซี เอส โอ เค เอ ดับเบิลยู เดี๋ยวเปิ้ลตอบทุกคนนะครับเพราะว่าเราจะได้ สอบถามเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้นะครับในส่วนของเรื่องหวยคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมจะพานะครับ ไปดูก่อนอย่าลืมนะใครที่อยากได้นะครับสามารถที่จะแอดเข้ามานะครับเข้ากลุ่มแอดเปิลเลยเพราะว่าจะได้ส่งนะครับในส่วนของหวยฟรีทีเดียวเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับในเมื่อท่านขอมาก็อยากจะจัดให้ในส่วนของเลขเด่นนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าเป็นเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสูตรนี้ ก็เลยอยากจะให้จัดเนี่ยนะครับ อยากให้จัดเป็นตัวเด่นนะครับก็คือจะให้ใช้เนี่ยนะครับก็คือเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวแต่ว่าสองตัวมาหนึ่งตัวมีโอกาสที่จะมาล่างด้วยนะครับบางงวดเนาะ บางงวดมีโอกาสเด่นล่างด้วยมันก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของสูตรเนี้ยนะครับ เนาะจำเป็นต้องใช้สูตรนี้เพื่อที่จะได้ดูข้อมูลในส่วนของ เผื่อเป็นตัวล่างด้วยนะครับเพราะว่ามันจะต้องจับในส่วนของเทียบของสูตรด้วยนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ไปดูว่าสูตรที่หนึ่งของเรานะครับ สอง สองเป็นสี่นะครับ เห็นไหมครับ สี่บวกสี่ก็เป็นแปด ในแปดกับเก้านะครับงวดนี้ถือว่าเด่นเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงวดที่สอง แปดเก้าห้านะครับ กับห้าสองก็ถือว่านะครับอุ้ยเข้าทั้งสองตัวเลยเห็นไหมครับ เลขติดบนเนาะ ฉะนั้นนะครับงวดที่สอง หก นะครับบวกสี่เป็นสิบนะครับ ใส่ศูนย์และหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ เจ็ดศูนย์หกนะครับกับ หนึ่งหกเห็นไหมครับก็เข้านะครับ เลขศูนย์บนนะครับส่วนที่เพื่อนบอกก็คือหนึ่งนะครับติดมาล่างด้วยเห็นไหมครับออกหนึ่งหก สูตรนี้ก็เลยนำมาเป็นตัวเด่นนะครับในงวดนี้ สำหรับสูตรเนี่ยนะครับเดินมาแล้วสองงวดเนาะสำหรับเลขติดบนนะครับฉะนั้นไปดูงวดที่สามกันเลย ผมว่าน่าจะมีโอกาสเข้ายาวๆเลยนะครับ สี่บวกสองนะครับเป็นหก นะครับ ได้หกกับเจ็ดนะครับเพื่อนๆ เลขก็งวดที่สี่แล้วนะครับก็คืองวดล่าสุด เก้าเจ็ดสอง กับศูนย์สองเห็นไหมครับ สูตรนี้ ก็ถือว่าเข้าเลขเจ็ดอีกแล้วนะครับสำหรับเลขติดบนเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าตำแหน่งที่เขาเข้าเนี่ยนะครับจะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสองเพื่อนๆใส่เลขสองเลยนะครับ บวกหนึ่งนะครับเป็นสามเอาละครับ แน่นอนนะครับสำหรับสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ ผ่านทุกงวดเลยนะครับตัวเด่นของเราเนาะ แล้วก็มันเป็นสูตรที่แต้มไม่เยอะนะครับเห็นไหมครับงวดนี้ออกนะครับ ได้เลขสอง นะครับก็คือหกสองเก้านั่นเอง ไปดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับเด่นบนนะครับ หกสองเก้านะครับเลขก็สี่แปด ไปดูว่าเด่นบนของเราเนี่ยนะครับ สอง หกนะครับบวกสองเป็นแปดนะครับ หกบวกสองเป็นแปด เอาละ นะครับ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่านะครับแปดกับเก้าเนี่ยนะครับมี โอกาสนี้ติดนะครับมาเลยหนึ่งงวด นะ ทีนี้ทีนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูว่านะครับสูตรที่ นะครับสูตรที่สองของเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นสูตรเทียบเนี่ยนะครับจะได้ตัวไหนแต่ถ้าเกิดว่าชนเนี่ยนะครับมันก็ดีอย่างแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ชนนะครับก็ต้องบอกว่าไปอีกอย่างเหมือนกันนะครับสูตรสองเป็นเลขเด่นนะครับถ้าสมมุติว่านะครับสองห้าสอง ไปดูครับ สองบวกสองเป็นสี่นะครับ สี่บวกห้านะครับเป็นเก้า ใส่เลขเก้าไปเลยนะครับ อืม เก้าก็ถือว่าชนเก้านะครับเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปนะครับเอาละถ้าเกิดว่ามันชนอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวเดียวไปเลยเนาะ ต่อไปนะครับแปด เก้า ห้ากับห้า สอง ถ้าเกิดว่ามันชนมันก็ดีอย่างเนาะ เด่นบนของเรานะครับสองสูตรเทียบ เก้า นะครับบวกเจ็ดเป็นสิบหกเอาแล้วนะครับ ถ้าในกรณีแบบนี้มันไม่ชนจับคู่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็อย่างที่เอ็ดเปิลบอกเนาะมันไม่ชนแบบเนี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามาจับเป็นตัวเลขนะครับก็คือหกศูนย์กับหกหนึ่งได้เลย เลขก็เข้าด้วยนะครับก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมครับสูตรนี้มีประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะตัวเด่น ต่อไปก็จะเป็นงวดที่สามแล้วนะครับ เจ็ดศูนย์หกนะครับกับหนึ่งหกเอาละครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับ ไอ้ปากกาสีน้ำเงินขอต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะงง เอาละครับ ก็มันชนแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะจับได้เนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเกิดว่ามันชนอย่างนี้เราก็สามารถที่จะคิดว่าเด่นยังไงก็ต้องติดมาประมาณนี้เนาะเลขเจ็ดนะครับ ต่อไปก็จะคืองวดล่าสุดของเรานะครับงวดล่าสุดของเรานี่ก็คือเป็นเลขวิ่งเลยละกันสูตรนี้ ถ้าถามว่าจะใช้เป็นเลขวิ่งได้ไหมได้นะครับเพราะว่ามันใช้เลขแค่ตัวเดียวเอง ถ้าเกิดว่าเข้างวดนี้นะ ยิ่งดีใหญ่เลยก็จะเป็นงวดที่สี่แล้วแล้วมันเลขเด่นบนตัวเดียวนะครับ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกเจ็ดนะครับเป็นเก้าเห็นไหมครับ นี่ ไม่ชน ก็จับได้ทันทีเลยนะครับ นี่แหละครับคือต้องบอกอย่างนี้เด่นบนสองสูตรเนี่ยในกรณีที่มันไม่ชนนะครับเราก็สามารถที่จับคู่ได้แบบนี้แหละเนาะทีนี้นะครับฉะนั้นนะครับจะตรงจะชนหรือไม่นะครับงวดประจำวันที่ สิบหกนี้สำหรับข้อมูลเด่นบนนะครับ หก สอง เก้านะครับกับ สี่ แปดเอาละ สองบวกสอง นะครับเป็นสี่เอาแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าสองบวกสองเป็นสี่แล้วเพื่อนๆว่าไงครับ จับคู่สิครับแบบนี้ เห็นไหมครับ บนเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะจับในส่วนของตัวเด่นเนี่ยนะครับได้ที่เลข คู่เดียวนะครับสามารถจับได้เลยนะครับจับชุดได้นะครับเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับมันไม่ตรงกันนะครับ นี่ครับ หวยแปดสี่กับ เก้าสี่นะครับถ้าเพื่อนไม่แน่ใจนะไม่มีกรณีที่ไม่แน่ใจก็สามารถที่จะใช้ตัวเลขเนี่ยนะครับลด ก็ได้อย่างเช่นคำว่าลดเนี่ยนะครับก็คือลดได้เพิ่มได้อย่างละหนึ่งแต้มนะครับสี่ลดได้หนึ่งก็จะเหลือสาม สี่บวกหนึ่งก็จะเป็นห้าก็อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าตำแหน่งของตัวเนี้ยนะครับไม่มีโอกาสมีโอกาสไหมมีเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากจะให้ลดแต่อยากให้ลดตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ ในกรณีแบบนี้นะครับเราได้เลขแปดสี่กับเก้าสี่แล้วนะครับฉะนั้นใครที่ได้ดูคลิปเมื่อวันที่สองนะครับ คลิปเมื่อวันที่สอง นะครับก็คือจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยนะ ได้ทำการลงให้ ก่อน นะครับหน้านี้นะครับซึ่งหลายคนคงจะดูแล้วแหละนะลงให้เมื่อวันที่สองนะครับเป็นหวยคัดเน้น นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูกลับเข้าไปดูเลยนะครับแน่นอนล่ะทำไมถึงแอปเปิลบอกแอปเปิลบอกว่าอยากให้กลับเข้าไปดูเพราะว่าหวยนะครับมีชนแบบหนักๆเลยนะครับมีชนแบบหนักๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเลข ตัวนี้เลย นะครับเป็นเลขชุดนี้เลยนะครับแปดสี่แปดห้าแต่ก็ถือว่านะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบเต็มๆก็สามารถที่จะกลับไปดูได้นะครับในคลิปวันที่สองนั่นเอง แต่วันนี้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมก็จะฟันนะครับในส่วนของเลขตัวเด็ดตัวเน้นให้เม็ดเดียวเลยนะครับสำหรับหวยสูตรนี้นะ ไปดูครับ เม็ดเดียวเป็นเลขใช้งานนะครับอย่าลืมนะแปดสี่กับเก้าสี่หาล็อตกันไว้นะครับ เม็ดเดียวนะครับเป็นหวยสูตรเลขคำนวณนะครับงวดที่หนึ่งคำนวณได้หกหนึ่งนะ งวดที่สองคำนวณได้เจ็ดสองนะครับนั่นหมายความว่าเลขเนี่ยนะครับ มาล่างมาบนและก็ต้องงวดต่อไปแสดงว่าต้องเป็นล่างนะครับ เห็นไหมครับมาล่างนั่นหมายความว่านะครับถ้าเกิดว่ามาล่างแบบนี้ให้เรางวดต่อไปเนี่ยเน้นอะไรครับ เน้นบนนะครับเนื่องจากว่าหวยออกสลับจริงไหมครับเอาล่ะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะลงให้เป็นหวยสูตรเดียวและก็เม็ดเดียวเพื่อที่ให้สมาชิกนะครับไปหาล็อกกันไปเลย เห็นไหมครับเอาละครับดูกันแบบจะเลยนะครับเราก็จะเห็นได้เลยว่าตัวเลขที่แอดเปิลให้เนี่ยนะครับผมให้เม็ดเดียวกับตัวหลักตัวเน้นของบนนะครับ นะเน้นบนนะครับเนื่องจากว่าเน้นบนแล้วไปประกบตัวไหนเอ่ย ไปชนกับชุดนี้ช่างบังเอิญเหลือเกินนะครับไม่มีอะไรที่จะบังเอิญได้ขนาดนี้ฉะนั้นนะครับในงวดนี้ผมมองเหลือเกินนะครับ แปดเก้าสี่ยังไงก็ต้องมีติดมานะสำหรับตัวเด่นถ้าใครเกิดว่าใครเล่นเลขเป็นเนาะเห็นไหมครับแปดเก้าสี่นะเอาไปเด่นได้เลยยังไงก็ต้องมีติดมาแต่ว่าเลขที่อยากใช้สมาชิกหาล็อตกันไว้ให้ได้ก็คือเลข เก้าสี่อย่ามองนะครับอย่ามองเป็นตัวอื่นนะเอาละวันนี้ผมลงให้ข้อมูลแบบเด็ดเน้นๆให้แบบนี้แล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแนวทางวันนี้แต่แต่อย่าลืมว่าวันนี้นะมาไปรอรับผมได้เลยนะครับหลังจากคลิปนี้จบผมก็จะลงหวยลาวให้แล้วอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาได้ทางแอดกลุ่มไลน์แอดเปิลสำหรับวันนี้สวัสดีครับ